ดีลของเนย์มาร์จากบาร์ซ่าไปเปเชครับในปี 2017 เปลี่ยนโฉมหน้าของตลาดซื้อขายนักเตะไปตลอดกาลครับ เราเห็นนักเตะดาวรุ่งที่อายุแบบ 18 19 20 21 22 บางครั้งค่าตัวทะลุไปในระดับ 70-80 ล้าน ทะลุ 100 ล้านยูโรมีหมดครับที่เราเคยเห็นกันมา วันนี้พาย้อนไปดูไทม์ไลน์กันหน่อยครับ การเปลี่ยนแปลงมูลค่าของนักฟุตบอล โลกลูกหนังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ติดตามไปนี่พร้อมๆกันนะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเหมือนเดิมครับผมเข้ามาแล้วทำตามกฎก่อนนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบผลงานของเรานะครับอยากสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับก็มีช่องทาง Super Thanks เป็นการขอบคุณนะครับในตลาดซื้อขายนักเตะครับเราสังเกตกันไหมครับว่าณเวลานี้เนี่ยนะฮะตัวเลขหรือมูลค่าของบรรดานักฟุตบอลเนี่ย มันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเรา ไม่ได้ ตกใจหรือแปลกประหลาดใจแล้วครับกับบรรดานักเตะดาวรุ่งสักคนหนึ่งที่แจ้งเกิดมาได้ 2-3 ปีแล้วค่าตัวมันจะอัพไปถึงในระดับ 50 ล้านยูโร 80 ล้านยูโร 100 ล้านยูโรซึ่งไอ้เทรนด์ตรงนี้ครับมันมีการวิเคราะห์ประมวลผลออกมาครับว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยที่เกิด domino effect เนี่ยนะครับมันเกิดจากดีลของเนย์มาร์นั่นแหละครับที่ย้ายจากบาร์เซโลนาไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมง ด้วยค่าตัว 222 ล้านยูโรและก็ยังเป็นสถิติแพงที่สุดในโลกจนถึงทุกวันนี้ วันนี้พาย้อนไปดูไทม์ไลน์กันหน่อยครับ การเปลี่ยนแปลงมูลค่าของนักฟุตบอลนับตั้งแต่เกิดดีลของเนย์มาร์ครับโลกลูกหนังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างติดตามไปนี่พร้อมๆกันนะครับถ้าย้อนกลับไปนะครับโอ้โหยุคก่อนหน้านั้นเนี่ยดีลที่มันสร้างปรากฏการณ์อาจจะเกิดขึ้นในดีลของปอล ป็อกบาก่อนครับ 2016 ครับที่แมนยูไนเต็ดนั้นลงทุนซื้อเจ้าตัวนั้นกลับมาจากยูเวนตุสในราคา 100 ล้านยูโรโอ้โหตอนนั้นกลายเป็น เรื่องราวที่ฮือฮามากๆและหลายคนก็เชื่อว่าไอ้ราคา 100 ล้านยูโรเนี่ยมันอาจจะยืนยงไปอีกหลายปีครับกว่าที่จะมี ทีมไหนนั้นกล้าลงทุนมากกว่า 100 ล้านยูโรแต่ปรากฏว่าแค่ปีเดียวผ่านไปครับ 2017 มันก็เกิดดีลสถานโลกขึ้นมาครับนั่นคือกรณีของเนย์มาร์ณเวลานั้นเนี่ยเจ้าตัวยังเหลือสัญญากับบาร์เซโลนาถึง 4 ปีครับและมีค่าฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่ 222 ล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่บาร์เซโลนานั้นมั่นใจว่าคงไม่มีทีมไหนมันบ้าจี้ครับที่จะจ่ายเงินมหาศาลขนาดนั้น แต่ตัวเลขนี้สำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งมีเจ้าของก็คือกลุ่มทุนกาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์นำโดยประธานสโมสรก็คือนัสเซอร์เอลคาไลฟีเนี่ยทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆครับ แม้ว่ากระแสการย้ายทีมเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความซับซ้อน ความตื่นเต้น และข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาเต็มไปหมด กรกฎาคม 2017 ครับ เริ่มมีการเล่นข่าวครับว่าเปเช่นั้นสนใจเนย์มาร์ขณะที่เจ้าตัวนั้นเดินทางไปเล่นเกมอุ่นเครื่องช่วง pre-season ที่สหรัฐอเมริกากับบาร์เซโลนาจนมาถึง 19 กรกฎาคมครับที่สนามซ้อมของสโมสรบาร์เซโลนาครับตัวของเนย์มาร์และคุณพ่อของเขาครับเดินทางมาที่สโมสร เพื่อแจ้งเจตจำนงว่าต้องการย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงโอ้โหนาทีนั้นก็แน่นอนครับบาร์ซ่าก็เป็นไปไม่ได้เนย์มาร์ไม่ได้มีไว้ขาย ไม่ว่าค่าตัวแค่ไหนก็ตาม ซึ่งหนทางเดียวครับที่จะทำให้เนย์มาร์ย้ายทีมได้ก็คือต้องจ่ายค่าฉีกสัญญา 222 ล้านยูโร คล้อยหลังไม่กี่วันครับ มันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ เมื่อทีมของเนย์มาร์ครับนำโดยทนายความส่วนตัวเนี่ยนะฮะเดินทางไปที่สำนักงานของลาลิก้าครับที่กรุงมาดริดเพื่อยื่นตัวเลข 222 ล้านยูโรเนี่ยนะครับเป็นค่าฉีกสัญญา แล้วก็ทำให้เนย์มาร์นั้นย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงแม้ว่าจะมีการยื้อยุดกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าลาลิก้าก็ปฏิเสธครับ โดยให้ผลว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอาจจะทำผิดกฎ Financial Fair Play หรือเปล่า และขู่ว่าจะส่งเรื่องนี้เนี่ยให้ทางยูเอฟ่าตรวจสอบด้วยนะ แต่ทางฝั่งของลีกเอิงนะครับ ก็โต้กลับบอกว่าลาลิก้าเนี่ยควรจะต้องปฏิบัติตามกฎในการซื้อขาย ก็ในเมื่อนักเตะมีค่าฉีกสัญญาเท่านี้ และสโมสรก็ยื่นจำนวนเงินตรงตามนั้นทำไมดีลจะไม่เกิดขึ้นล่ะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างที่หลายคนรู้นั่นแหละครับ ใช้ระยะเวลาประมาณสักเกือบ2 สัปดาห์ จนมาถึงวันที่ 4 สิงหาคมครับ ทุกอย่างก็เรียบร้อย แถลงการอย่างเป็นทางการ เนย์มาร์เดินทางไปกรุงปารีสตรวจร่างกายเซ็นสัญญากลายเป็นนักเตะใหม่ของเปแอสเชด้วยสัญญา 5 ปี พร้อมรับค่าเหนื่อย 45 ล้านยูโรต่อปีครับ ณ เวลานั้นเนี่ยผมว่าหลายคน ยังตกใจครับ ตกใจว่าไม่คิดไม่ฝันครับว่ามันจะมีนักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยค่าตัวมหาศาลขนาดนี้ ซึ่งคำถามที่มันตามมาอยู่เรื่อยๆก็คือ มันแพงแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือมันมีปัจจัยอะไรที่มันส่งเสริมว่าเนย์มาร์คู่ควรกับค่าฉีกสัญญาในจำนวน 222 ล้านยูโร ในเรื่องนี้นะครับ คนที่ออกมาให้ความเห็นก็คือซาอิฟ ลูบี้ครับหนึ่งในเอเย่นต์นักฟุตบอล แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งครับในโลกของลูกหนังยุคปัจจุบัน รูบี้บอกว่าอันดับแรกเนี่ยก่อนที่จะไปบอกว่ามันแพงเกินไปหรือไม่แพงเกินไปเนี่ยเราต้องอยู่บนพื้นฐานก่อนว่าเนย์มาร์เนี่ยณเวลานั้นคือหนึ่งในนักเตะตัวท็อปของโลกครับ ดังนั้นถ้ามุมมองของผมในตัวของรูบี้นะครับ ผมคิดว่าโอเค ค่าตัวจริงๆนะครับอาจจะอยู่สัก 150 ล้านยูโรเป็นไปได้ครับ แต่ถ้ามองในเรื่องของธุรกิจระยะยาวเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่น ผู้สนับสนุนของ PSG ณเวลานั้นก็คือ Nike ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเนย์มาร์ก็ยังเป็น brand ambassador ของ Nike ด้วย แม้ว่าก่อนที่ในเวลาต่อมาครับเจ้าตัวก็จะเปลี่ยนไปใช้แบรนด์ของ Puma และถ้ามองถึงความสำคัญครับตอนที่อยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยก็ peak เหลือเกินครับซีซั่นดังกล่าวนะครับ 2016 ถึง 2017 เนี่ยแม้ว่าจะเล่นเพียงแค่ 30 นัดทุกรายการเจ้าตัวก็ยิงไป 15 ประตูและก็ 13 แอสซิสต์ครับแต่สิ่งที่มันยอดเยี่ยมก็คือบทพิสูจน์ครับโดยเฉพาะในช่วงที่ top form เล่นร่วมกับ 3 ประสาน MSN นั่นแหละครับเลโอเนล เมสซี่หรือซัวเรสและเนย์มาร์เซฟรูบี้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเรื่องของสปอนเซอร์นั้นเราสามารถใส่เป็นส่วนสำคัญในดีลนี้ได้เลยครับณสถานการณ์การเจรจาดังกล่าวเนี่ยค่าตัวนักเตะจึงมี power สูงมากโดยเฉพาะเมื่อเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมีผลงานที่พิสูจน์มาแล้วดังนั้นไอ้ตัวเลขในระดับ222ล้านยูโรเนี่ยมันจึงตั้งอยู่บนความเป็นจริงได้อย่างแน่นอนสิ่งสำคัญครับมันเหมือนเป็นการเปิดสวิตช์แล้วก็บ่งบอกเราว่าการแข่งขันฟุตบอลยุคหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยมันมีการแข่งขันที่มันสูงขึ้นครับเพราะฉะนั้นการย่ำอยู่กับที่ก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินถอยหลังเพราะทุกๆทีมหรือทุกๆคนก็พยายามครับพยายามพัฒนาตัวเองไม่ได้หยุดนิ่งมันจึงทำให้การประเมินมูลค่าของเกมฟุตบอลเนี่ยสูงขึ้นทุกๆปีนี่คือ Sport Entertainment ครับกีฬาที่ได้รับความนิยมสูงสุดของโลกยอดคนดูทั่วโลกเนี่ยรายได้สะพัดแบบมหาศาล และถ้ายิ่งไปมองในเรื่องของค่าตอบแทน ในรายการต่างๆครับมันก็สูงขึ้นทุกๆปีครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลในระดับสโมสรภายในประเทศหรือชิงแชมป์สโมสรระดับทวีปเพราะฉะนั้นชัยชนะในแต่ละเกมเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นและนักเตะระดับเนย์มาร์ณเวลานั้นนะครับ 2017 เนี่ยมันคือแบบตัวท็อปจริงๆครับ สามารถคาดหวังได้ว่าเข้ามาแล้วจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้นั่นคือที่มาที่ไปของ Domino Effect ครับที่มันเกิดขึ้นและมีเหตุผลในการรองรับถ้ามองในแง่ของคนที่อยู่ใกล้ชิดของการตลาดซื้อขายนักเตะอย่างเอเจนต์พอหลังจากนั้นแหละครับภาพรวมของตลาดซื้อขายมันก็เปลี่ยนไปทันที ดีลของเนย์มาร์เนี่ยกลายเป็นมาตรฐานใหม่ไปเลยครับก่อนหน้านี้ครับถ้าเรานึกย้อนเร็วๆเนี่ยนะฮะนักฟุตบอลคนหนึ่งดาวรุ่งฝีเท้าดีๆอาจจะสัก30ล้านยูโรหรือกลุ่มนักเตะที่อยู่ในระดับเกรด A ได้รับการพิสูจน์มาแล้วมีเกียรติยศติดตัวแล้วอาจจะแตะไปสูงเกิน50ล้านยูโร70ล้านยูโรเป็นไปได้แต่หลังจากนั้นครับกลายเป็นว่ากลุ่มนักเตะที่เพิ่งแจ้งเกิดบางคนเล่นในลีกสูงสุดเพียงแค่ปีเดียวหรือบางคนเพิ่งย้ายมาเล่นในทวีปยุโรปไม่นานนักและอาจจะยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับใหญ่ยังไม่ได้มีเกียรติยศติดตัวอะไรมากมายค่าตัวก็อัพขึ้นไปในระดับ 50-60 ล้านยูโรแล้วครับกลุ่มเหล่านี้ครับเราอาจจะยกตัวอย่างใน กรณีของนาบีเกต้าก็ได้ครับเฟร็ดอย่างเงี้ยนะฮะเบนจามินเมนดี้ไอเมริกลาป็อกพวกนี้ครับค่าตัวเกิน50ล้านทั้งนั้นมันมึงบอกเลยครับว่ามูลค่าของนักเตะนั้นมันเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญ แต่มันก็ผ่านกระบวนการของการพิจารณาครับทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายถ้าเรายกอีกตัวอย่างครับอย่างเช่นในดีลของคริสเตียโนโรนัลโดก็ได้ครับตอนที่ย้ายจากเรอัลมาดริดไปยูเวนตุสตอนนั้นเนี่ยโรนัลโดอายุ33ปีแล้วนะครับแต่มาดริดได้ค่าตัวสูงถึง100ล้านยูโรซึ่งณเวลานั้นทัพชุดขาวก็รู้สึกว่า happy มากครับกับการปล่อยโรนัลโดครับที่ใช้งานมาหลายปีแล้วแต่ยังได้ราคาที่เป็นกำไรแม้ว่าเรารู้อยู่แล้วครับว่า Impact ของโรนัลโดนั้นมันมากมายขนาดไหนแต่กับอายุ33ปีและด้วยข้อเสนอ100ล้านยูโรเนี่ยมันเหมาะสมครับและมันเป็นดีลที่ดีสำหรับมาดริดพวกเขาคิดแบบนั้นครับแต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่มันตามมาก็คือทัพชุดขาวเหมือนต้องกลับมาสร้างทีมกันใหม่เลยครับหลังจากที่หมดยุคของคริสเตียโนโรนัลโดและพวกเขาอาจจะต้องลงทุนมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำลงทุนไปเกินกว่า200ล้านยูโรแล้วก็ดึงเอาบรรดานักเตะตัวใหม่ครับอย่างเอเดนอาซาลูก้าโยวิชรวมถึงโรดิโก้ครับดาวรุ่งจากบราซิลนอกจากนี้ครับสิ่งที่มันเพิ่มเติมมาให้มันเห็นชัดเจนก็คือมันเริ่มมีการให้ความสำคัญในเรื่องของมูลค่าทางการตลาดนอกสนามมากขึ้นครับนั่นคือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าหลังจากดีลของเนย์มาร์แล้วนักฟุตบอลนั้นมีค่าตัวสูงขึ้นอย่างน่าสนใจเพราะถ้ามองไปที่มูลค่าทางการตลาดนะครับยิ่งไอ้ค่าตัวแพงเท่าไหร่ค่าตอบแทนแพงเท่าไหร่และผลงานดีขึ้นอีกนะครับมูลค่าของเจ้าตัวก็จะเพิ่มขึ้นด้วยซึ่งตรงนี้แหละครับมันเหมือนเป็นภาพใหญ่ๆที่มันแตกต่างก่อนและหลังดีลของเนย์มาร์พอเกิดดีลที่แพงที่สุดในโลก222ล้านยูโร การจ่ายเงินซื้อนักเตะในแต่ละเกรดเนี่ยมันแพงขึ้นครับซึ่งจะคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่ามันก็จะมีปัจจัยเรื่องของมูลค่าทางการตลาดเนี่ยแหละครับเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวแปรแน่นอนครับว่าฝั่งของผู้ขายเนี่ยก็มักจะถือไพ่ที่เหนือกว่า มหกรรมการเจรจาการต่อรองการโก่งราคามันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นไปครับซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างอย่างเช่นดีลของฟิจิฟันไดกับแฮร์รี่แม็กควายก็ได้ครับที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันฟันไดย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ย75ล้านปอนด์ครับหลายคนตกใจมากครับกองหลังอะไรมีค่าตัวแพงขนาดนั้นโอเคครับมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เซาแธมป์ตันได้เปรียบเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเคยสนใจและอยากจะซื้อตัวตั้งแต่ในซัมเมอร์ 2017 ซึ่งพวกเขาคิดว่า50ล้านปอนด์เนี่ยโอเคแล้วแต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องของการเปิดเผยเบื้องหลังว่า ลิเวอร์พูลนั้นแอบติดต่อนักเตะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตถึงขั้นว่าต้องออกหนังสือขอโทษทางเซาแธมป์ตันอย่างเป็นทางการไอ้มูลค่าตรงนั้นแหละครับเหมือนเป็นค่าเสียหายเพิ่มเติมพอถึงเดือนมกราคม 2018 ลิเวอร์พูลเลยต้องยอมจ่ายครับ75ล้านปอนด์ ซึ่งมันเป็นความเสี่ยงแน่นอนครับในวันแรกแต่ผ่านมาถึงวันนี้ครับการได้เฟอร์จิล ฟานไดค์เข้ามากลายเป็นแกนหลักในแนวรับของลิเวอร์พูลจนก้าวมาเป็นกัปตันทีมคนปัจจุบันของสโมสรณเวลานี้ไม่มีใครถามถึงค่าตัวแล้วครับ ว่ามันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเพราะนี่คือหนึ่งในดีลที่ยอดเยี่ยมที่สุดดีลหนึ่งครับของ JurgenKlopp เลยเช่นกันครับแตกต่างจากในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์80 ล้านยูโรครับจากเลสเตอร์สู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นกัปตันทีมและเริ่มต้นอาจจะอยู่ในผลงานที่จับต้องได้และมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับพอเกิดความผิดพลาดรับมือกับแรงกดดันไม่ไหวโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลุดออกทะเลไปเลยครับมันบอกถึงการลงทุนก้อนใหญ่ต่อให้จะมีกระบวนการความคิดที่พยายามเอามาเป็นข้อตัดสินใจแต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์แหละครับว่าใครจะคุ้มค่ากว่ากันต่อให้การลงทุนนั้นจะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันก็ตาม2ดีลนี้นะครับมันถูกยกตัวอย่างว่าเป็นผลกระทบอย่างชัดเจนครับหลังจากเกิดดีลของเนย์มาร์ย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมง มูลค่าค่าตัวของนักฟุตบอลนั้นสูงขึ้นอย่างมหาศาลแล้วก็บ่งบอกถึงเรื่องเทรนด์ของการลงทุนการซื้อขายด้วยครับ เพราะจุดหนึ่งที่มันบ่งบอกก็คือการลงทุนในระยะยาวครับเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเราเห็นนักเตะดาวรุ่งที่อายุแบบ18 19 20 21 22 บางครั้งค่าตัวทะลุไปในระดับ 70-80 ล้านทะลุ100 ล้านยูโรมีหมดครับที่เราเคยเห็นกันมาสมัยก่อนเนี่ยทีมฟุตบอลถ้าจะลงทุนซื้อนักเตะคนหนึ่งและที่อยู่ในราคาแบบเกรดเกิน50 ล้านอัพขึ้นไปนะครับมันอาจจะไม่ใช่เป็นกลุ่มดาวรุ่งครับแต่ซื้อเพื่อเข้ามาแล้วสามารถสร้างผลงานได้อย่างทันที สร้างเกียรติยศสร้างชัยชนะสร้างแชมป์ให้กับสโมสรได้เลยส่วนกลุ่มดาวรุ่งก็จะเป็นการลงทุนในระดับหนึ่งครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ส่วนใหญ่ครับไปให้ความสำคัญกับกลุ่มดาวรุ่งที่กำลังเติบโตนั่นแหละครับเพราะพวกเขามองมูลค่าทางการตลาดในอนาคตมากขึ้นอายุการใช้งานและถ้าทุกอย่างมันเข้าเป้าเป็นไปตามแผน ไอ้เม็ดเงินที่ลงทุนไปนะครับเด็กๆเหล่านี้ค่าตัวก็จะเพิ่มสูงขึ้น สตีฟ คาซาดานะครับเป็นนักวิเคราะห์จากสื่อที่ชื่อว่า Prime Time Sport ครับให้ความเห็นในเรื่องนี้บอกว่าก่อนหน้านี้ครับสโมสรต่างๆเนี่ยเลือกจะซื้อนักเตะค่าตัวไม่แพงมากแต่ใช้งานได้เลยมันคือตลาดระยะสั้นครับที่ทำได้ในราคาประหยัดมากกว่านักเตะที่ได้มาก็จะเสริมคุณภาพของทีมได้อย่างทันทีแต่ณเวลานี้เทรนด์มันเปลี่ยนไปครับต่อให้จะต้องใช้เวลานานมากขึ้นกว่าที่จะได้เห็นผลลัพธ์ที่กลับมาตอบแทนเนี่ยแต่มันคือการลงทุนระยะยาว บางครั้งอาจจะต้องรอให้เด็กๆเหล่านี้เติบโตมาสัก 4-5 ปีเราถึงจะได้เห็นมูลค่าที่แท้จริง ของนักฟุตบอลรายนั้นแต่ถ้ามันทำได้ครับเราก็ต้องยอมรับว่าโลกณปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่ส่งเสริมแน่นอนครับบรรดาผู้สนับสนุนแบรนด์สปอนเซอร์ต่างๆพร้อมจ่ายเงินมากขึ้นและเช่นกันครับกับตัวของนักเตะถ้าประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนั่นหมายความว่าคุณก็ยังมีโอกาสที่จะใช้อายุงานที่เหลืออยู่นะครับทำประโยชน์ได้มากขึ้นกว่าเดิมซึ่งมันก็จะเป็นแรงดึงดูดครับที่ทำให้บรรดาผู้สนับสนุนนั้นวิ่งเข้าหานอกเหนือไปมากกว่านั้นครับเราก็อย่าลืมครับว่าโลกณปัจจุบันเนี่ยมันโอบล้อมด้วยโซเชียลมีเดียครับสื่อออนไลน์ต่างๆและบรรดา account ส่วนตัวในแพลตฟอร์มทุกอย่างครับ Facebook Instagram Twitter YouTube นักฟุตบอลรุ่นใหม่ในยุคนี้เนี่ยทุกคนมีช่องทางในการสื่อสารของแต่ละคนครับแล้วมีกันแบบเป็นไปตามปกติตามยุคสมัยที่มันเปลี่ยนเข้าสู่ยุคใหม่จริงๆครับซึ่งในช่องทางโซเชียลมีเดียนั่นแหละครับมันก็จะเป็นเหมือนอีกหนึ่งหน้าร้านของตัวนักเตะและรวมไปถึงต้นสังกัดด้วยเราจึงเห็นไอ้ตัวเลข Impact เหล่านี้เกิดขึ้นมากมายครับอย่างเช่นการย้ายทีมของเนย์มาร์ตัวเลขผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียของปารีสแซงต์แชร์แมงก็เพิ่มขึ้นเช่นกันครับการย้ายทีมของโรนัลโด้ย้ายมาอยู่อัลนาเซอร์ก็ยังมี Impact รวมไปถึงเลโอเนลเมสซี่ครับที่ย้ายไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่ก็มี Impact ครับแล้วไอ้ตัวเลขเหล่านี้แหละครับมันสามารถนำไปต่อยอดได้หลากหลายอย่างที่บอกเป็นช่องทางในการเพิ่มรายได้ เป็นช่องทางในการต่อรองและทำให้มูลค่าของนักเตะนั้นเพิ่มเติมขึ้นด้วยนั่นหมายความว่าถ้าจะสรุปไทม์ไลน์มันเห็นนะครับดีลของเนย์มาร์จากบาร์ซ่าไปเปเช่ครับในปี 2017 เปลี่ยนโฉมหน้าของตลาดซื้อขายนักเตะไปตลอดกาลครับไอเรื่องของค่าตัวนักเตะครับเพิ่มขึ้นทันทีและมันก็ต่อยอดไปถึงเทรนด์ในการลงทุนที่มองถึงอนาคตระยะยาวมากกว่าและพร้อมจ่ายในราคาสูงถ้าเด็กคนนี้มีโอกาสที่จะสร้างผลงานในอนาคตและรวมไปถึงการต่อยอดไปช่องทางของโซเชียลมีเดีย ที่เพิ่มเติมมากขึ้นและสำคัญนะครับไอ้ตัวเลขค่าฉีกสัญญาครับหลังจากนั้นเนี่ยเอาแค่ในลาลีกาของสเปนก็ได้ครับทั้งเรอัลมาดริดทั้งบาร์เซโลนาเด็กๆหลายคนครับที่ต่อสัญญาแล้วมีค่าฉีกสัญญาที่มันโอเวอร์ขึ้นไปเลยครับ500ล้านยูโร800ล้านยูโร 1,000 ล้านยูโรเคยมีให้เห็นมาหมดแล้วครับซึ่งถ้าเรามองไปถึงอนาคตหลังจากนี้ครับการต่อสู้การลงทุนในโลกของฟุตบอลมันก็ยิ่งจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งประกอบกับโลกออนไลน์ที่มันเชื่อมต่อถึงทุกคน บรรดานักฟุตบอลไม่ใช่แค่การเล่นฟุตบอลในสนามแล้ว มูลค่าทางการตลาดมูลค่านอกสนามผู้ติดตามในช่องทางโซเชียลมีเดีย สามารถเอาไปต่อยอดหารายได้เพิ่มเติมได้หมดเลยครับทั้งหมดทั้งมวลครับเริ่มจากดีลของเนย์มาร์นั่นแหละครับเอามาฝากทุกคนนะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของโลกฟุตบอลของเราเลยครับดีลนั้นทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปจริงๆครับและดูแล้วก็คงไม่หยุดกันเพียงแค่นี้แน่ๆนะครับ อาจจะมีอีกสักวันหนึ่งที่เราได้เห็นนักเตะค่าตัว500ล้านยูโรก็ได้นะครับซึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่าจะช้าหรือเร็ว ยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะครับลองแสดงความเห็นเข้ามาได้ครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบวันนี้ของเรานะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับและก็ถ้าต้องการสนับสนุนช่องทางโดยตรงครับให้กับ Main Stand Thailand ครับเป็นการสนับสนุนเป็นการให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับก็ขอบคุณล่วงหน้าครับในช่องทางของ Super Thanks วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ